สบายดีป่าลุงสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง กำลังเกียมตัวป่าลุงเอ้ย สิพากันไปใส่
สวัสดีป่าลุงไปกันสครับ
อย่าปาก
อ่า
ไปหานกระปู
อ่าโอ้สวัสดีพี่น้อง
อืมนะ
บ่าวหมู่ป่าลุงเอ้ย
นี่
มากันสามคนป่าลุงมื้อนี้ เฮาก็มีอยู่ ว่าสิไปใส่ กับดักหนูป่าลุงเอ้ย เอาออกให้เบิ่งด้วยเฮ้ย
สิไปดักหนู
ไปดักหนู
แนวดักหนูก็คือกลับพี่น้องเลย
นี่ เขาเฮ็ดแบบใดบ่าวหมู่
เขาเห็ดแบบ
เฮาสิมาสาธิตให้เบิ่งป่าลุง
นี่ สาธิตเบิ่งพี่น้องเลย ตัวนี้ไล่ไม้
เวลาหนูกินเฮาก็สิเอาอันนั้นใส่
แม่น
เอาเหยื่อใส่น้ำบ่อนั้น
แม่นเอาเหยื่อใส่ระหว่างนี่
กระแตมันเนาะ โดนไปเลยปะลุงเลย ผู้สาธิตกับ มือกลองจะเสียนตกใจหัวใจวาย
ตกใจน้ำบ่
ตาเบิ่ง
ส่วนมือซ้ายครับปะลุง
เปลี่ยนแหจะไป
เสียนแฮวสัน เพิ่นปวดมั่งมั่งไปหายิงหนูปะลุงเอ้ย ไปยิงแหล่นปบหนูว่าสัน
หมดแล้ว
<laughs> สิพากันไป หาล่าคือเก่าคือเดิมปะลุงเอ้ย แล้วก็ มีอยู่สองแบบปะลุงอันนี้คือแบบที่สอง
กับมน
นี่ เราก็ใส่เพิ่นมาสาธิตให้เบิ่งบ่หมู่
โอ้สาธิตไว้เบิ่งบ่ แบบนี้บ่โม่ผมเคยใส่พี่น้องเลย
ลองหนีมือเจ้าของเด้อบ่หมู่
ก็จะต้มเป็ด
บ่เคยใส่จักเทื่อแบบนี้
หลังละก็ได้เก้าหาหรือสิบก็ได้
น่าใส่แบบนี้พี่น้องเลย
เพิ่นก็สิเอาอัน
เหยื่อใส่นี้
เนื้อใส่ปะลุงเอ้ย เฮาไปอยู่สองแบบปะลุงมื้อนี้ เฮาก็สิสาธิตให้เบิ่ง สิพากันไปหาเหยื่อ
มันแข็งเลย
แล้วก็เอาไหน
บ่บ่บ่
กับดักเฮามีอยู่จักหลังบ่หมู่
ของเรานะสิบ
ตอนน้องบาโมสิบหาลัง
รวมรวมเบิดเด้
เริ่มเบิดสี่สิบปลาย
สี่สิบเจ็ดปะลุงเอ้ย มีอยู่สี่สิบเจ็ด ว่าสิได้จักโตก็มารอรุ่นรอส้มกันปะลุง
แม่นี่ค่ะรุ่นนำกันพี่น้องเลย
ตอนนี้กำลังเตรียมตัว
คือไปนำเรื่อง มากระตุ้น
น้องทรายก็สิไปนำปะลุงไอ้มื้อนี้
พี่น้องอีกครั้งพี่น้องเอ้ย
กำลังเดินทางปะลุง
ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางเข้าป่าเข้าดงหาเก็บกราฟบ้านพี่น้องเอ้ย
เดินทางเข้าป่า
โอ้ยน้องทรายปะลุงเอ้ย
นายพรานน้ำหนัก
แบกกลับ ตำลัง มื้อนี้เฮาสิไป ดักหนูปะลุงเอ้ย แต่ก็แปลกได้ไปดักหนูเอาแหไปพร้อม ชุดนี้ เบาหมู่น้ำหนาเลยปะลุงมื้อนี้
น้ำหนาผู้ทางของเธอน้ำหนา ทางกับผู้
อันนี้ก็หนทางบ้านน้องมวยแหละปะลุง หนทางไปนี่ก็สิขึ้นไปทางบ้าน
ต้น
เมืองส้นปะลุง ประสิทธิ์ลำเทียน เกิดยังคืนปะลุงเบาหมู
ไปทางเพื่อไปบูทางยังน้ำเนี่ยเจ้าอุ้ย พูดเลยเดี๋ยวเลย ดูทางเลยนะ
จนได้กลับคืนบ่เบาหมู
ไม่ได้รับคือ อ่ะเดี๋ยวดูทางหลังหน่อย เฮ้ยไปมึงในกลุ่มแม่หน้าเด้อ เออ เป็นอะไร ไก่ไก่ ลูกมันบอก
เกิดยังขึ้นปะลุงเจอหนูว่าซั่น
เจอดูหน่อยหน่อย ได้ไหมมาเนี่ย ต้องหาเจ้าน้ำหนาเจ้าเลย ยังหนุ่มมือไปหรือจะทาง
ไม่รู้จักหรอก
กำลังดูลาดลาวปะลุงเอ้ย
ดูหลานลาว
เอาไปเบิ่งดู
ไม่ได้ทำกราฟของเขาเลย ให้มึงทำแหละเอาให้มึง
ว่าสิได้ใส่หรือบ่ได้ใส่
ให้เราทำแหละ ให้เราทำแหละ
เบิ่งนะ
เอาไปเสียบไปใส่รถมาแห่ที่เราเนี่ย
ว่าถ้ามันเป็นตาใส่จังใส่มันบ่เป็นตาใส่กับบ่มันใส่ได้ อย่ามันเสียอันนะเฮา
ใส่เลยนะ
มือซ้ายเฮาไปเถียงเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นว่าบ่มีหนู บัดบ่าววัน แหล่เพิ่นว่าโอ้ยว่าซั่น เป็นหยังมันสิบ่มีว่าซั่น
งัวของมัน
ไปย่างเอาถั่วแค่ป่าไปถั่วเบิดบ่ ถั่วเบิดเอาแค่ไหนเนาะ ว่า
<laughs>
โอ้สุดยอดหัวอะไรสักขนาด
เฮ็ดปวก เฮ็ดปวกหรือเฮ็ดหยังไง อันนั้นเหงาอันนั้น
ในเวลาละปลาลุงมัน เราก็จะได้ใส่เป็นลังแรก
เขาบอกกลับเตา
มาเบิ่งกันเราสิดัก
เขาบอกกลับมา
หนูปลาลุง
ใช่
เนี่ย
บอนนี่แหละ
ใช่ครับตัวเดียว
บอนที่มาดมกลิ่น
เดี๋ยวขอไปใช้อยู่
มันอ่านครับนี่ครับ
ไปใช้อยู่
มาเบิ่งวิธีใส่ปลาลุงเอ้ย เสียบเข้าไปเบิดเลยบ่
แมน
เสียบเบิดโตเลยปลาลุงเอ้ย
สอดเลยพอ โอ้ยแข็งแข็ง
แบบที่เฮาสาธิตให้เบิ่งนั่นแหละปลาลุง
เออฮะเด็ก
หืม เกิดหยังขึ้นบัดนี้
เอากับนิ้วมือ
กระปูเต้นบ่
แก้ทีมซะ
เฮาจะเอาแต่เอิกกระปูปลาลุงเอ้ยเอาเอิกกระปูมาใส่ เพราะว่า
อืม
หนูเพิ่นมักกินกระปู เสร็จเป็นที่เรียบร้อยปะลุง
ปกเลยเนาะ
แล้วแต่ นี่แหละวิธีใส่กับปะลุง แล้วก็ผูกเชือกไว้ เชือกที่เราผูกกับไว้นะยันว่า มันถือมันถือตีนมันเนาะ
แม่น
มันก็สิแก่ไปปะลุง
ยันนี่เพียงเอาเพียงแอวบริตาย ยันแกกลับไป ไป
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยบ่
แน่ ไปล้างอื่นบน
ไปเบิ่งบ่อนอื่นปะลุง เอาปกมันอยู่บ่
บุพกไป
ไปปะลุงไปเบิ่งทางอื่นบัด น้องทรายเพิ่นก็ใส่เป็นร่างที่สองปะลุงเอ้ย มาเบิ่งนำกันว่า อื้อหือปะลุง
อยู่ที่สอง
รังนี้เป็นรังที่สองปะลุงเอ้ย
ที่ใจ
ไป เดี๋ยวมื้อแลงเขาก็สิมา ลุ้นมาส้มกัน ว่าสิได้หรือบ่ได้
กินมัน ไม่กินเมื่อคืนเลยเก็บกิน
หลังจากที่ใส่กันไปสอง ลังปะลุงเอ้ยเฮาก็ดักไปที่สองลังกลับเนาะ ดักหนูแล้วก็มา ตึกแหเอาเหยื่อปะลุง
มีบ่เด้
ตึกแหเอากระปูก็มารอลุ้นรอชมกันว่าสิได้บ่
ประตู
บ่มีพอโต
เรื่องมันน้อง
ไปกันต่อบาดนี้
เจ็บไปเบิดแล้ว
ใช่ว่าฟันดำนี่เขาเลย หายเที่ยวนี่
ไหน
หายด้วยญาติว่าติดหนึ่งหายเที่ยวหายเดียว
กำลังปะลุงกำลังจะใส่ กลับเป็นลังที่สาม เจ้ายังใส่บ่ฮะเนี่ย
กระปูกับเขา
เพิ่นผสมปะลุง เขากับกระปูว่าซั่น ไปไปใส่บ่ทางมัน
ร่างกว่า
อืมเอาหยับหางมันกระจ้านมันกระปบแล้ว
บ่พบหนูนะ
อืม
มันจะกัดมันกัดโลด
ใครไปใส่ทางมัน
ใส่ทางมันบ่ใส่ทาง
ไปได้ใส่คือบ่ล่ะ อ้ายว่าใส่ทางมันเกิน
ไม่สร้างบ่
เจออีกแล้วปะลุง เจอหนทางหนูปะลุงเอ้ย มาเบิ่งกันว่าสิ เป็นจังใด
หล่มไปเบิดเติม
มาเบิ่งดูบ่าหั่นแหละ
ใส่นี่นะบ่
อันนี้คือหนทางของหนูปะลุง
ใส่ก่อนเป็นหนึ่งใส่ใส่แล้วก่อนมันจึงบ่ลง
เออ กระปูใส่ตัวเดียว
หลังที่สี่ปะลุง บ่แหล่เพิ่นสิใส่มันหรือบ่ วิธีใส่มันก็ต่างกันปะลุงเอ้ย กับน้องแมน อันนี้คือ กับดักหนู มันมีสองแบบปะลุง
อืม
ไปเบิ่งกันปะลุง ได้ยินว่า ก้อนหยาเพกก้อนนี่มีควายหนูปะลุงเอ้ย
มีสองกอเออมีสองอันนะก็ได้
สองควายบ่
สองหู
โอ้ยหูหนู
โอ้ทั้งพี่ก็มีอีก เอ็ดนะ
เจอแล้วปะลุง
อันนี้ก็เป็นทางอีกอ๋อ
อย่างนี้ว่าเจอ
เป็นทางค่ะก็เลยได้ให้ควัน
หูว่าซะ เพิ่นว่าเห็นหูมันปะลุงเอ้ย อันนี้คือหูหนูนี่ป้าทุกปะลุงเอ้ย หนทางหนู เฮาบ่จักสิคิดเลย แม่นบ่ละบ่แหละ แม่นบ่หนทางหนูนี่
แม่น พี่ก็อันนี้มันนี่
นี่คือร่องรอยปะลุง ร่องรอยการกินกระปูก็มี
หู แล้วก็พี่ทางมัน
สังเกตเพิ่นให้เบิ่งทางมัน
อ่าแต่ผม ล้อมค่ะก็เลยได้ทางมันนะโอ้
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยปะลุง สำหรับ
ไม้ก่อน
ป่าหญ้าเพก มีการไม้ไว้อีกเพราะว่า ยามกลางคืนยันมันบ่จืดเนาะ
งูปุ่มไม่จืด
เฮามันยังกลางคืนยันบ่จืดปะลุง ไปไปเบิ่งใหม่อีกบาดนี้
เขาพูดแล้วบ่
เจออีกบ่ เป็นจังได
เป็นหูเออเป็นนั่นทาง
มีทางอีกแล้วบ่
อืม
เจออีกแล้วป้าลุงเจอหนทางหนู มันเหมาะสมกับการดักหนูป้าลุงเอ้ย กะสิเป็นจังไดกะ มาเบิ่งมาส้มกัน ในตอนกลางคืนป้าลุงว่ามันสิถึกหรือบ่ เพราะว่าเบาแหล่เพิ่นเมาคนเดียวป้าลุงเอ้ย บ่ให้ไผใส่น้ำเพิ่นว่า ใส่คนเดียวแม่นบ่
เออ
อยากโชว์ฝีมือว่าซั่น
โรสมืออีกหน่อย
เพื่อสิได้ไปอวดเพื่อนๆอยู่บ้านป้าลุงเอ้ย
เพื่อนอยู่บ้านน่ะเพิ่นอยากมาแต่เพิ่นว่ามันบ่อยากมีหนูนะ
เออเพิ่นบ่เชื่อ
เออเพิ่นบ่เชื่อ
แม่ว่าบ้านน้องมวยเฮาไปเว้าให้ฟังว่ามันมีหนูเนาะ แต่เพิ่นบ่เชื่อเนาะเพิ่นก็เลย เบาแหล่ก็เลยมากับเบาหมู่มาลองเบิ่งหั้นแหละ มามาเห็นแนวนี้โอ้ยว่าซั่น สิเมื่อเล่าให้เพื่อนๆเพิ่นเบิ่ง
ใส่จักลังเลย
ได้ไปแล้วสามลัง
ใส่มันนี่ได้
อืม
แล้ว
ส่วนน้องชายเพิ่นก็ไปนำเอาน้องหมาปะลุง
นั่นน่ะก็ใส่บ่
ยัง
มาก็เสียปะลูกเอ้ยไปเห็นอยู่เที่ยงพู้น
ไปเห็นไปเห็นอยู่ไส
อยู่วัน อยู่ว่าเขาเจ้าตัดอันเขาแง่นๆพู้น ไปปะห้องนี้นี้นี้อยู่โกย
บ่าวแลเพิ่นเห็นเมื่อกี้นี่เห็นฮอดหูผู้ใด
อยู่ทางโน้นนะ
แม่นเห็นฮอดหูหนูว่าซั่น
นี่นี่
อยู่ผู้
วนกอผม ไปสิวะ
เกิด เหตุบ่คาดคิดปะลุง
ใส่ยังมาทำแล้วไปลงว่าโอ้ยตัดมันไป
เรียบร้อยเรียบร้อยมาแล้ว อาโก้ยเรียบร้อย
โอ้พี่น้อง
เกิด
ใส่ครับยังมาตั้งคำเมื่อจำ
เกิดเหตุ
โอ้ย
เกิดเหตุบ่คาดคิดปะลุง
ลอยลอยลอย
บ่แล้ว บ่แล้ว
พานายการกินข้าวอยู่
เอาเลย
บ่แล้วมาให้เบิ่งดู บ่แล้ว เกิดยังคืนเบาเลย
คือคือจะหิวข้าวแห้งเลยต้นนี่นะ
ใส่ใส่กลับบ่ทันแล้วปะลุง
บ่ทันแล้วซ้ำมันนำก่อนแหละ
นำก่อน
เอาเขาอ้างปุ๊บเขาเอากระใส่
ไปไหนสิไปบอกเพื่อนวันนี้นะอยู่บ้านมานี่
บอกว่ามันมวน
มือหน้าสิได้มาแน่นอนบ่
มาแน่นอนอิหยังอันนี้เนาะ
เพิ่นว่าสิมาอีกครั้งหนึ่งปะลุง
บ่คือมาอันนี้อันนี้นะ
มาจับภาพหน้าจอในเบา แป๊บหนึ่งเด้อ เลย เรียบร้อยปะลุงเอ้ยเกิดเหตุบ่คาดคิดเฮาก็บ่คาดคิดคือกันใส่ปุ๊บถึกปั๊บ
อืมขาดกิน
แต่เบามู่เพิ่นก็แยกไปใส่อีกบอนหนึ่งกับน้องซ้ายหล่าเบาควันปะลุง โอ้ย
อย่ามาถ่าย
ไปบอก
ตอนนี้ก็ใกล้สิมืดแล้วปะลุง เบาแลเพิ่นก็ใส่กลับไปเบิดแล้ว ใส่ไปจากหลังเบาแล
เบิร์ด <laughs> ได้แต่เข่า
บ่เบาแล จะใส่ไปจากหลังปิดหน้ามาดู
ก็แบบ จะใส่จักล้างแข่งกัน
เขาใส่ไปชามหลัง
เข้าไปได้ใส่อยู่พิซซ่า
รู้สึกในใดที่ได้มานี่
มวน
ม่วนว่าสั่น
มโนลาย
นานพังเอาปะลุงเอ้ย
ละบ้านเท่าน่ะเก้าลังแต่บอสตัวหนึ่งสองโต
มาแล้ว
พี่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 มันมาพี่พี่พี่
พากันซอยหาหนทางหนูปะลุง
ใส่นี่เลยบ่ เอาเลยเนาะ
นี่คือ ทางหนู
เพ่มามึงรักนอน นอนเลย
วิธีใส่ปะลุง
กระปูมันขาดอยู่ โอ้มันมันไหลนู้นนั่นน่ะนะ
อืม
โอ้มันไหลอยู่ป่าเขาโอ้โห
โอ้มันไรกับไรมันดอก
โอ้โอ้โห
เอออันนี้แหละมันทองขาว
โอ้โหโอ้เซ็ตมันแต่แท้จังไง
ในบัดขาวเนาะ เอามากลางคืนโอ้เอามาได้
โอ้มันกลางคืนแล้วแฮงเอามา
อ้าวมึงเมียนมันเหยียบอะครับสิ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยปะลุง
เอามาไล่กลางคืน
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ส่วนข้าวนี่ก็สิเป็นข้าวอันหวานเนาะ
แม่นเขาว่านะ
เพราะว่าข้าวดำนี่ เพิ่นบ่กล้าเสี่ยงแม่นบ่เบา
แม่นแม่นบ่กล้าเสี่ยงเพราะว่าบ้านน้ำท่วม
บ้านน้ำท่วมปะลุงเอ้ย เพิ่นก็สิหว่านอันใดถ้ามันได้ก็ถือว่าเกี่ยวไปถ้าบ่ได้เพิ่นก็ถิ่มไป
อืม
กกเรา
พอมาฮอดนี้ปะลุงก็ มันก็ค่ำพอสมควรแหละปะลุงเอ้ยตะเวนสิตกดินแหละเฮาก็มาใส่กับเบาหมู่แล้วก็เบาแหล่กับน้องชายแหละ เหลือกลับอยู่ประมาณหลังหนึ่งปะลุงเอ้ย อืมบรรยากาศ เบาแหล่เพิ่นก็ ใส่กลับแล้วเพิ่นก็ตึกแหไปพร้อมปะลุง
มันกู
เพิ่นตึกแหปลา เพิ่นตึกแหเอากระปูและตึกแหเอาปลา
เอาเห็นกับผู้ก็เอาหน่อยเด้อ
เอ
ส่วนบ่หมู่ก็ ใส่เสร็จไปเรียบร้อย จะได้กะ มาเบิ่งมาส้มตอนเฮา มายามตอนกลางคืนปะลุงเอ้ย เฮายังสิพากันมายามตอนกลางคืน ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็มารอลุ้นรอส้มกัน ไปแล้วปะลุงถ้าพ้อกันมื้อแลงปะลุงเอ้ย ว่าสิได้หรือบ่ได้ เจ้ามั่นใจว่าสิได้คือบ่ได้
ได้
น่ะได้ว่าซั่น
เอามีแห้วอีกแล้วนี่นะ
สบายดีปะลุง พอมาฮอด มืดๆแล้วปะลุงบาดนี้เฮาก็สิได้
เออ
ไปยาม กับดักกันต่อปะลุงเอ้ย ที่เฮาไปใส่กันไว้เนาะบ่าวหมู่
สวัสดีพี่น้อง แม่จะได้ไป
ก็ลองมาลุ้นมาส้มกันปะลุงเอ้ย
เยี่ยงก็คือพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ได้
ว่าสิได้หรือบ่ได้ที่กับดักเฮาไปใส่นั่นแหละกับบ่าวหมู่เพิ่น
ตาส้มเหมือนกันพี่น้องเอ้ย
วังค่ำนี่
แม่
ไปรอลุ้นรอส้มอยู่ ป่าพุ่นเนาะ
หลังป่าพุ่นพี่น้องเอ้ยตามคันแท่หน้าพุ่นแหละ
แม่น ไปปะลุงไป
ไปกันเลยไปพี่น้องเอ้ย
อืม
มาถือ
ได้เวลาแล้วปะลุงเฮาสิมาลุ้นกัน
รุ่นเขากัน
เบาหมู่เบาหำแหล่ปะลุงเอ้ย
เอายามมาเลย ไป
เข้าไปยามกันเลย กำลังขาน้องทรายปะลุงเอ้ย
เป็นไงบ้างแหละ อ๋อตัวพี่น้อง
เอาเบิ่งใกล้ๆดู
ดึงออกมาตัว
พี่เอามาพี่
ดึงออกมาเลยดึงออกมา
ดึงมาเลยโอ้ยของบ่าวขวัญใส่ต้นนี้
อ๋อตัว
แม่นบ่ฮัมแหละ
แม่นบ่
แม่นบ่าวขวัญจือนต้นน่ะ
เออบ่ควันใส่บ่ป้าตัวพี่น้อง
แม่นแม่นบ่าวขวัญใส่อะไรตัวนี้
ง่ายอยู่นี่พี่น้อง
หากระถือองค์ได้นะนี่
ถ้ากระถือของได้ยังอุ่นอยู่พี่น้อง โอ้เสียอ่อนแต่ไหนนะพี่น้องเอ้ย นี่แซ่ เลือดยัง ยังได้นี่ป้าตัว
สุดยอดสุดยอด
หำบาน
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 หนูหำปะลุงเอ้ย
หนูหำ
สุดยอดเลย บ่าวขวัญใส่เองปะลุงบ่ต้องตกใจ ปะลุงเฮากับ หนูปะลุงเอ้ย อืม
แม่โตแล้วเนี่ย
ได้จักโตล่ะเอาออกมาเบิ่งดู น้องทรายล่ะปะลุงเอ้ย เพิ่นก็มายามกลับนำมื้อนี้
สองสามพี่น้องสามเนี่ยพี่น้อง สี่ ห้า นี่หาโต้พี่น้องเลย ไอ้หนูหาโต้
อืม
โอ้ย
สุดยอดเลยปะลุงเนื้อหาโต ไปไปยามกันต่อปะลุง
คือว่า เขาใส่แล้วขอหัวมันตลอด
นี่
มันบ่ถือ
เกิดหยังขึ้นปะลุงตัวนี้
มือถือ
โอ้ยบ่ถือความผู้ได้ใส่นี่
บอลเลย
โอ้ยบ่ถือปะลุง
บอลงามๆนะ
เดี๋ยวไปรุ่นบอลบ่าวควันอีกบ่าวควันสิเอาให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งปะลุง
ผมพูดเลยประตูพี่น้องเอ้ยได้แต่คุณ
บ่มู่น่ะถือแต่คนว่าซั่น จักหนูไปใส่เพิ่นว่า
มันเห็นแบบนี้
ไปได้เปล่าเขาแหละ
เรียบร้อยเลยพี่น้อง
เอาออกมามึงดู
ป้าตัวแม่งยังกินน่ะนะ
อื ม
แม่งอันนี้แล้วคอยว่า
ของของเจ้าเองบอกนี่
อืม
อืมถือคนละโตแล้วพี่น้องเอ้ยกระเป๋าควัน บ่มู่น่ะถือแต่คนมาสั่น
อายเลยพี่น้องเอ้ย ประมวลทะลุเลยพี่
จักโตหายไปไสเพิ่นว่า
พอทั้งทั้งน้ำบุยนูแล้วใช่ป่ะมันบุยนูนี่นะเนาะ
แม่หากลับ
มันเข้า
หาดักหนูตอนกลางคืนปลาลุง
มายาม
มายามพอเฮาใส่ตอนค่ำบ่
แม่เนี่ยเขาดักแล้วแล้ว
อืม
ของโมเป็น
ฮะ
ของโมเป็นถึงนี่บ่
เออพี่น้องเอ้ย ถืออีกแล้ว
อ้าวโดนอีกแล้วปลาลุง เกิดหยังขึ้นบาทนี่ เลี่ยนติดเลย อืม บ่าวมู่นี่ถึงกับอายเลยปลาลุงเอ้ย
อายเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นใส่สิบห้าลังปลาลุงสิบห้าลัง
โอ้บ่ บ่ได้สิบห้าลัง
เท่าไรบ่าวมู่
ไปอ่ะ
ใส่ว่าหกเจ็ดลังน้องไปใส่น้ำ
เออ
ไปใส่ตัดประมาณ หกเจ็ดลังเนี่ยเนาะ
นี่แหละในหนูหลายเติบแล้วปลาลุงนี่ แปดโตแล้วพระเจ้าบ่าวมู่
อะไรเจ็ดโต
เจ็ด
เจ็ดโตขึ้นมา
มันออกจากหูมัน
เออ
ออกหูนั้น
ลูกมัน
เรียบร้อยปลาลุง ถืออีก
แม่ง
จับ
แล้ว
เลยเนาะ
เองบ่ไป
เฮ้ยบ่มีตาเอาหนูตัวนี้
อืม
เห็นมั้ย
เอารถ
เอ้า ใส่เลย
มันจะแม่งมันกิน
บ่ให้หลอดให้เรือปลาลุงเอ้ย
อืม เออ เห็นแล้ว
เรียบร้อยเลยพี่น้องไหมบ่มั่วเขามาเอา
อืม โอ้ โอ้หาม
ว่า
ตัวใหญ่
แม่น้อง
โอ้หาม
มาเบิ่งดูบ่าวมู่
ว่าแก้กันพี่น้องไหม เอาละแก้กันว่ากัน ว้า
ป้าทุ ป้าตัวนี้บ่าวมู่
เรียบร้อยแล้วผู้ล่างพี่น้องไหม
เบิดทำนี้แล้ว
ซ้ำ ซ้ำเบาควันยิ่งบ่ถึงนั่นแหละปลาลุงเอ้ย
แม่ ทำกระตุ้นนั่นเอง
อืม นี่ปลาลุงมาเบิ่งแจ้งๆป้าทุ
เราก่อนเอาออกก่อน ว่าจะไปยิงน้ำนี่
เอ้ามันซับ
หลังจากที่
ก็ดูไง
ใส่หนูใส่กับดักกันมาแล้วปลาลุง อันนี้เฮาแค่ยามตอน
ตอน
กลางคืนปลาลุง
ตอนก็คือเนี่ย
ถ้ายามยามมื้อเช้านะบ่ฮู้ว่าสิเกิดหยังขึ้น
แม่
ถ้าเบิ่งซ่องบ่าวมู่ปลาลุงเอ้ย
แม่ แต่ว่าจะมาประมาณสองโมง
เพิ่นสิยามยามมื้อเช้าแต่เฮา ยามกลางคืนปลาลุง
ยังบ่เบิดได้นี่ ป้า
อืม นี่ปลาลุงเอ้ยได้เป็นที่เรียบร้อย
ป้าบพี่น้อง
นี่โต๊ะจิกตูบเลยโอ้
สั่น
หนูปลาลุงเอ้ยน้องสัน มันยังขึ้นดูบานนี่
ป้าบ สุดยอดสุดยอดเลย แต่ว่าหมูไปพอโท
หนูโคตรหนูเลย
อีพ่ออีแม่หนู นะ
ยอด
แม่
พอมาฮอดนี่ก็สมมาพาควรแหละปะลุง เฮาก็สิได้กลับกันแหละเนาะบ่าวหมู่
แม่
จะได้ก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จังได้กับพ้อกันโอกาสหน้าปะลุง มา
สบายดีพี่น้อง
ยามกับดักปะลุงเอ้ยสบายดี